วันที่ 1 มีนาคม ปี 54 เขาบอกว่าคนที่ชื่ออลินเนาะซื้อห้องในคอนโดมิเนียม ราคาพี่เขียนอย่างนี้นะคอนโด ราคา 60,000 หรือ 600,000 นะ 600,000 บาทอันนี้คือ1ห้องนะ1ห้อง โดยจ่ายเงินดาวจำนวนหนึ่ง มันต่างจากข้อเมื่อกี้ยังไงนะ ข้อเมื่อกี้คือเขาบอกว่าเขาดาวไปเท่าไหร่ แต่ข้อนี้ไม่ได้บอกแสดงว่าถ้าไม่ได้บอก พี่ต้องสมมุติเลยนะพี่สมมุติเลยนะ พี่สมมุติว่าดาวไป เงินดาวมันเขียนยังไงวะ นอนหนูกะลันปะ ใช่ปะใช่ปะ พี่ให้ดาวไป A บาท เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ แสดงว่าเงิน ที่เราต้องผ่อน ต้องเป็น 600,000 ลบอะไร ลบ A เพราะดาวไป A ไงเพราะฉะนั้นเงินที่ต้องผ่อน มันจะเป็น 600,000 ลบ A บาท 600,000 ลบ A บาท ดูก่อนนะ และผ่อนชำระส่วนที่เหลือ เป็นจำนวนเงิน คือเหมือนข้อนี้มันให้ย้อนกลับมันให้ R ใหญ่มาแล้ว เขาบอกว่าที่ผ่อนอ่ะเดือนละเท่าไหร่นะ 10,000 ป่ะ ใช่ไหมแสดงว่าใครคือ 10,000 นะทุกคนใครคือ 10,000 R ใหญ่ เขาให้ R ใหญ่มาแล้วคือ 10,000 เป็นเวลา 48 เดือนผ่อนทุกสิ้นเดือน อัตราดอกเบี้ยก็คือ 0.12 หารอะไร 12 เหมือนเดิมเลยก็คือ 0.01 เขาหาอะไรนะข้อนี้ ใช่หาเงินผ่อนปะ เงินดาวคือใคร A หา A เริ่มมานะ เฮ้ยพี่ลืมเขียนอะมันผ่อนกี่งวดวะเนี่ย48ป่ะ48 งวด แสดงว่าขีดคล้ายๆเส้นจำนวนน่ะพี่จะต้องมีทั้งหมด48 ขีด ก็เหมือนเดิม0 1 2 4 7 4 8ต้น1สิ้น1สิ้น2 3 4 7 4 8ไปเรื่อยๆงั้น สิ้นเดือนที่1มันผ่อนเท่าไหร่นะ 10,000 มันให้มาแล้วด้วยมันให้มาแล้ว 10,000 แต่ว่าไอ้ทุกเดือนอ่ะมันผ่อนเท่ากันหมดก็สิ้นเดือนที่2ก็ 10,000 สิ้นเดือนก็ 10,000 สิ้นเดือนที่47ก็ 10,000 หมดเลย 10,000 หมดเลย หลักการคือเราจะต้องแปลงเงินผ่อนย้อนกลับไปเป็นเงินต้นที่ยังไม่คิดดอก เพราะฉะนั้น 10,000 ของสิ้นเดือนที่1อ่ะอย่างเงี้ยมันกินไป1งวด เราจะต้องหารด้วยใครนะ1บวก r ก็คือ1บวก 0.01 เขาเรียกว่า 1.01 ยกกำลัง1 10,000 สิ้นเดือนที่2อย่างนี้ก็2ครั้ง2รอบ2รอบก็จะเป็น 10,000 หารด้วย 1.01 ยกกำลัง2แล้วไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนที่48ก็จะเป็น 10,000 หารด้วย 1.01 ยกกำลัง48แล้วเราเอาเงินต้นแต่ละงวดทำไมกันนะ บวกกันแล้วได้ราคาของจริงๆที่เราต้องจ่าย ราคาของจริงๆที่เราต้องผ่อนคือเท่าไหร่นะ600,000 ลบ A 600,000 ลบ A นะเพราะว่าเราดาวไป A บาท เห็นไหมพอเป็นข้อสอบจริงอ่ะมันจะยากขึ้นมานิดนึงแต่ว่าหลักการเหมือนเดิม หลักการอะไรเหมือนเดิมหมดเลย งั้นพี่เริ่มต้นก้อนนี้ก่อนนะ ก้อนแรกก็เป็น 10,000 คูณ 1.01 กำลังลบ1บวกกับอีกพจน์หนึ่งเป็น 10,000 คูณกัน 1.01 กำลังลบ2ไปเรื่อยๆพจน์สุดท้ายเป็น 10,000 คูณกับ 1.01 กำลังลบ48และเท่ากับ 600,000 ลบอะไรนะ ลบ A พี่แทนสูตรแล้วนะ สูตรเดิมนะ SN เท่ากับ A1 คูณกับ1ลบ R กำลัง n ส่วน1ลบ R ไอเงินรวมทั้งหมดก็คนนี้ 600,000 ลบ A เท่ากับ A1 A1 พจน์แรกคือก้อนนี้ 10,000 คูณ 1.01 กำลังลบ1 1ลบ R R ก็คือก้อนนี้ แต่ว่ายกกำลัง n มันจะเป็นลบ48 แล้วก็1ลบ 1.01 กำลังลบ 1มันไขว้ขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ต้องย้ายไปลบแล้วเอา A ไป เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะตอบ 600,000 แล้วลบกับก้อนนี้ที่เป็น 10,000 คูณกับ 1.01 กำลังลบ 1เนี่ยลบทั้งก้อนเลย แล้วก็ย้าย A กลับมา อันนี้คือเงินที่เราดาว ดูก่อนนะเขาจัดรูปไหม เขาแจกใครเข้าไป เขาแจกก้อนนี้เข้าไป ที่ 1 แล้วก็ที่ 48 แสดงว่าพอแจกไป 48 จะเป็น 40 อะไร 49 ตรงนี้ไปลบ 1 พี่เขียนไม่พอนะ ตอบข้อไหน ตอบข้อ 4